สวัสดีครับ ผมเศรษฐีข้าว วันนี้ผมซื้อรถแจกเด็กๆ และซื้อคอมพิวเตอร์และ ที่ออกกำลังกายครับ ซื้อขนมแจกเด็กๆครับผมครับ
สวัสดีค่ะ หนูมหาเศรษฐีเปรี้ยวค่ะ หนูจะซื้อขนมเค้กแจกเด็กๆทุกคนค่ะ หนูจะซื้อพัดลมให้ผู้พิการค่ะ หนูจะซื้อ เครื่องออกกำลังกายให้ และซื้อเตียงนอนให้ผู้พิการค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมมหาเศรษฐีเบียร์ ผมจะสร้างเครื่องบินส่วนตัวที่ทำมาจากทองคำและผมจะซื้อเรือดำน้ำที่ทำมาจากทองเหลืองประดับเพชร และจะสร้างโรงแรมที่หรูหราที่สุดและสูงที่สุดในโลกครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ฉันมหาเศรษฐีจาค่ะ ฉันจะสร้าง รถเป็นทองและจะ จ้างคนมาดูแลบริการขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ เศรษฐีถ้วย วันนี้ผมจะ มาซื้อคอมพิวเตอร์ให้เด็กๆ และ ซื้อที่ออกกำลังกาย ครับ และ ทำบ้าน ให้ เด็กๆ และ ผม จะซื้อขนมแจก เด็กๆครับ และ ซื้อหุ่นยนต์ ไว้ เพื่อเลื่อยไม้ ครับ ขอบคุณครับ
สองสาม
สวัสดีครับ ผมมาเศรษฐีมด ผมจะช่วย คนยากไร้ และจะช่วย คนพิการ และส่งเสริมทุนให้สัตว์ พิการ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะพบกับมหาเศรษฐีปีใหม่ค่ะ ดิฉันจะแจกเงินคนละ5 ล้านบาทค่ะ และจะซื้อรถ BM ขับ พอไปไหนจะแจกเงินค่ะ และจะสร้างโรงแรม10 ตึกเป็นตึกสีทอง และจะสร้างหุ่นยนต์ไว้ทำอะไรก็ได้ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมมหาเศรษฐีดิมครับ ผมจะซื้อแลมโบกินี่ คนละ3 คันครับ และผมจะแจกเงิน คนละ3 ล้านครับ และผมจะสร้างในครัวผมจะทำกระทะทองคำครับ ไว้ผัดข้าวแล้วก็ต้มไก่ครับขอบคุณครับ
หนึ่งสองสาม
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเศรษฐีผู้ เวลาไปไหนต้องถนนเป็นสีทอง แล้วก็ ซื้อรถแจกเด็กๆ เงินพันล้าน แจกคนยากจน ก่อนครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันมหาเศรษฐีไม้ค่ะ ฉันจะสร้างห้องน้ำประชาชนให้เป็นทองทั้งหมด เช่น ชักโครกเป็นทอง กระดาษชำระเป็นแบงค์พัน และพื้นจะเป็นแบงค์พันทั้งหมดค่ะ ขอบคุณค่ะ